ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีเข้าเยี่ยมให้กำลังใจนายเสริมศักดิ์รอดพันธ์อาสาสมัครกู้ภัยที่ประสบอุบัติเหตุประตูเหล็กอัลลอยทับในขณะช่วยจับหมูป่าที่หลุดเข้ามาในชุมชนและตลาดสิงห์บุรี นายสุเมธ ธีรนิติผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรีนางวาสนาธีรนิตินายวิจิตรเลิศไพบูลย์วงศ์ประธานศูนย์ ซี เอส อาร์ จังหวัดสิงห์บุรีนายอำเภอเมืองสิงห์บุรีนายเสรียอดระยับรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีตัวแทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีนางอรพันธ์รักถนอมประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยสิงห์บุรีนางจิรารัตน์อ่อนสำอางประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรีนางสาวพรทิพย์อมรชัยรุ่งเรืองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงหมู่พร้อมคณะได้เยี่ยมให้กำลังใจนายเสริมศักดิ์รอดพันธ์อาสาสมัครกู้ภัยที่ประสบอุบัติเหตุประตูเหล็กอัลลอยทับในขณะช่วยจับหมูป่าที่หลุดเข้ามาในชุมชนและตลาดสิงห์บุรีเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งท่านผู้ว่าได้บัญชาให้มีการประเมินราคาฝาเพดานและถนนลูกรังติดไฟส่องสว่างบ้านพักของนายเสริมศักดิ์เพื่อช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้านพักให้อยู่ในสภาพที่ดีขึ้นตลอดจนสอบถามความต้องการและทางท่านผู้ว่ามีแนวคิดที่จะปรับปรุงที่อยู่โดยเฉพาะทางลาดที่จำเป็นต้องใช้รถวีลแชร์เข็นผ่านเพื่อทำภารกิจส่วนตัวพร้อมกับมอบเงินและเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวนายเสริมศักดิ์ทางด้านนายวิจิตรเลิศไพบูลย์วงศ์ประธานศูนย์ ซี เอส อาร์ จังหวัดสิงห์บุรีก็ได้นำเรียนข้อมูลเบื้องต้นให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดทราบและทำการช่วยเหลือเบื้องต้นในครั้งนี้ครับ
เสริมศักดิ์รอดพันธ์ ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรี นายอำเภอ นายกอบต.ม่วงหมู่ส่วนราชการทุกคน และก็ผู้ใจบุญที่ว่าส่ง ผ้าอ้อมของใช้ ที่จำเป็นส่งมาให้แล้วก็ โอนเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวมาให้ขอบคุณทุกๆท่านครับ